สวัสดีทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วในเรื่อง Gentle Forest ตอนที่ 2 ก็ไปฟังกันต่อเลย
ฉันนั่งอยู่อย่างนั้น เสื้อถูกเลิกขึ้น เผยให้เห็นหน้าท้องเรียบ ซอวอนใจเต้นแทบระเบิดด้วยความอาย เอเดนจับหูฟังอย่างเก้ๆกังๆ ก่อนจะวางเบาๆลงบนผิวฉัน เสียงเขาแผ่วเบา หายใจนะ สัมผัสนั้นอ่อนโยนเกินกว่าที่ฉันจะทำเป็นไม่รู้สึกได้ ฉันมองหน้าเขาใกล้ๆ เห็นขนตาเรียงหนาทอดเงาบนแก้ม ขณะที่เขาจดจ่ออยู่กับเสียงลมหายใจของฉัน หลังจากนั้นพ่อก็ปล่อยให้เราสองคนอยู่ตามลำพัง เอเดนยังถือหูฟังอยู่ในมือเหมือนไม่รู้จะทำอย่างไร ก่อนจะค่อยๆวางมันกลับลงไปในกล่องที่พ่อเอามาให้
ในห้องเล็กๆนั้น ร่างสูงใหญ่ของเขาดูแปลกตา แต่ก็ดูอบอุ่นอย่างน่าประหลาด
ฉันมองเขาขยี้หูที่ยังแดงอยู่ แล้วชี้ไปที่เส้นผมที่ยังชื้นของเขา ไปเป่าผมสิ เอเดนหยิบไดร์เป่าผมขึ้นมา ฉันเลยถามเสียงดังขึ้นจากบนเตียง นายนอนพื้นได้โอเคแน่นะ จะให้นอนบนเตียงฉันก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก เอเดนส่ายหัวแล้วกดเปิดสวิตช์ไดร์เป่าผม ดังหึ่งขึ้นมาเหมือนเขาตั้งใจปัดคำพูดฉันทิ้งไป มือยาวๆของเขาสั่งพันเส้นผมสีน้ำตาลนุ่มฟูอย่างลวกๆ ชั่วขณะหนึ่ง เขาดูเหมือนลูกสุนัขไม่มีผิด ฉันดึงผ้าห่มหน้าร้อนขึ้นมาคลุมถึงคาง แล้วค่อยๆหลับตาลงจนหลับไปในที่สุด
กลางดึกเที่ยงเมื่อสนิท ฉันคิดว่าตัวเองนอนยาวแล้ว แต่กลับเห็นเอเดนนอนคว่ำกำลังเลื่อนโทรศัพท์อยู่ใต้แสงไฟสลัว เขาไม่ได้นอน เพราะตรงกับเวลากลางวันของอเมริกา พอถามเขาได้ขอโทษ คิดว่าทำให้ฉันตื่น ทั้งที่จริงๆ ฉันแค่กระหายน้ำ เขาให้น้ำให้โดยไม่ต้องบอกอะไร เหมือนรู้ใจอยู่ก่อนแล้ว ฉันขยับตัวไปนอนข้างเขา เอเดนเลื่อนจอโทรศัพท์เข้ามาให้ดูเต็มๆ อย่างไม่ผิดบัง ต่างจากฉันที่มีผู้ติดตามแค่ 5 คนในขณะที่เขามีเป็นพัน ฉันเล่าเรื่องเพื่อนทีละชื่อจนถึงจีอันที่เคยมีเรื่องให้ลังเลใจ แค่สารภาพรักเล็กๆน้อยๆสมัยเรียนม.ต้น แต่สำหรับฉันกลับเป็นแผลใจเล็กๆ จีอันเคยสารภาพรักซาวอนแต่เขาปฏิเสธเธอไป เพราะร่างกายที่อ่อนแอของเขาคงปกป้องอะไรไม่ได้กับผู้หญิงที่จะคบกันที่ไม่เคยลืม
เอเดนฟังเงียบๆก่อนจะพูดว่า งั้น ถ้าเป็นใครสักคนที่นายไม่ต้องปกป้องนายคงจะชอบได้สินะคำพูดที่ดูง่ายๆ แต่กลับทำให้ฉันอึ้งไป ไม่นานเขาก็ทำสิ่งที่คาดไม่ถึง เขากดบล็อกจีอันต่อหน้าฉัน ฉันตกใจ แต่ก็หัวเราะในใจไปกับความซื่อของเขา เมื่อฉันแกล้งแหย่เรื่องชีลีดเดอร์ เอเดนก็หน้าแดงจัด ยิ่งทำให้บรรยากาศน่าขันกว่าเดิม ทำไมนายไม่ชอบเชียร์ลีดเดอร์ล่ะ พวกเธอน่ารัก แล้วก็ตัวยืดหยุ่นด้วยนะ ฉันชอบคนที่ตัวยืดหยุ่นนะฉันถึงขั้นอยากอวดว่ายืดขา 180 องศาได้ แต่เขาก็เรากดมืออุ่นๆไว้ที่หน้าท้องห้ามฉันลุกทำเอาฉันหน้าแดงไม่แพ้เขา ท้ายที่สุด เขาก็กดติดตามฉันทำให้ยอดผู้ติดตามกลับมาให้อีกครั้ง ซาวอนมองโทรศัพท์ของเขาที่เต็มไปด้วยภาพถ้วยรางวัลและพลังงานสดใส ฉันเผลอคิดว่าถ้าไม่ใช่เพราะโชคชะตาที่พ่อของเราได้เป็นเพื่อนกัน เราคงไม่มีวันมานอนอยู่ห้องเดียวกันแบบนี้
แต่เอเดนเหมือนรู้ เขาพูดเบาๆว่า ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าชีวิตของนายเป็นยังไง
งั้นนายต้องเล่าเรื่องเยอะๆให้ฉันฟังระหว่างที่อยู่ที่นี่นะ จะได้ไม่เบื่อ ฉันเลือกจะแสดงความขอบคุณด้วยการเปิดใจออกมาอีกสักนิด ได้สิ เอเดนตอบรับ พร้อมกับดึงผ้าห่มที่ฉันทำยับให้กลับมาเรียบ แล้วค่อยๆเกลี่ยมันคลุมบนตัวฉันอย่างอ่อนโยน
ในความเงียบนั้น ฉันเริ่มรู้สึกว่า บางทีการมีเขาอยู่ตรงนี้ก็ไม่เลวเลย
วันนี้เป็นวันที่คุณลุง พ่อของเอเดนจะมาถึง ในห้องว่างตั้งแต่เช้าผ้าห่มถูกพับเรียบร้อยแล้วบนเตียง มีเพียงโน้ตเขียนลวกๆวางไว้บนโต๊ะ เอเดนไปออกกำลังใจแต่เช้ามืดเหมือนเคย ขณะก้าวไปที่หน้าต่างฉันสังเกตเห็นรูเล็กๆบนมุงลวดพอเอานิ้วลองสอดเข้าไป มันใหญ่กว่าที่คิดพอดี และนั่นเอง ฉันเห็นเอเดนกำลังวิ่งกลับมา เขาหยิบขวดน้ำขึ้นดื่ม เหงื่อไหลอาบใบหน้าและลำคอ ร่างสูงเต็มไปด้วยพลัง เขามองเห็นฉัน เอ่ยถามสั้นๆว่าทำอะไรอยู่ ฉันรีบตอบแก้เขินว่า มีรูที่มุงลวด แต่เขากลับถามต่อ แล้วเอานิ้วไปแหย่ทำไม ฉันจึงหัวเราะแห้งๆกลบเกลื่อน เมื่อรู้ว่าเขาวิ่งไปถึงยอดเขา ฉันอดทึ่งไม่ได้ ทั้งที่ตัวเองอยู่มาหลายปี ยังไม่เคยไปไกลขนาดนั้นเลย ฉันพยายามแปะรูด้วยเทป แต่ก็ไม่ติด เอเดนไม่ได้ตอบอะไร แค่ยืนบีบขวดน้ำจนยับ ลมหายใจร้อนเผาเต็มอก ฉันบอกเขาว่ารอดนับก็เข้ามาสิ แต่เอเดนตรงไปที่ห้องน้ำถอดเสื้อขึ้นเพียงครู่ เผื่อให้เห็นกล้ามท้องเปียกชื้น ก่อนหันหลังเข้าห้องฉันเมินหอยตา แต่ก็รู้สึกอิจฉาไม่ได้ ไม่นานเขาก็กลับมา ผมแห้งสะอาด เดินมานั่งที่ม้านั่งกลางลานหญ้า แล้วมานั่งบนม้านั่งห่างจากฉันประมาณ1 เมตร บรรยากาศแอบแปลกเป็นเล็กน้อย เพราะเมื่อคืนเราคุยกันจนสนิทขึ้น แต่ความเงียบก็ยังแทรกเข้ามาเป็นช่วงๆ เพื่อแก้บรรยากาศ ฉันเล่าว่าฉันเองก็เคยมานั่งรอที่นี่เหมือนกัน เขายิ้มกลับมาอย่างสบายๆ ก่อนจะขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ นายไม่ต้องไปซ้อมหรอ ฉันรู้สึกผิดนิดหน่อยนะ ที่นายต้องมาไกลถึงนี่เพราะฉัน ฉันเล่นให้โรงเรียน ไม่ได้อยากเป็นมืออาชีพ ถึงอย่างนั้นพ่อฉันกับคนลุงก็เหมือนจะดึงนายเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ นายคิดว่าฉันถูกบังคับให้มาหรอ ก็ไม่เชิง ฉันมาเพราะอยากมาเอง ไม่ต้องกังวลหรอก และอีกอย่างนะ เอเดนหยุดเล็กน้อย ฉันไม่มีซ้อมหรอก อย่างน้อยไม่ใช่สำหรับฉัน
คำตอบของเขามันตรงไปตรงมาซะจนฉันรู้สึกโง่ที่ถามออกไป ฉันลูบติ่งหูตัวเอง แล้วเอเดนก็ขยับตัวอีกครั้ง พื้นที่ระหว่างเราหดลงไปอีก ถ้าอย่างนั้น ฉันก็ควรจะหาอะไรทำให้นายสนุกนะ แต่จะทำยังไงดีล่ะ นั่นแหละคือปัญหาจริงจัง ที่นี่มีเน็ตก็จริง แต่มันช้า ไม่มีแม้แต่ร้านสะดวกซื้อ ในขณะที่ฉันกำลังคิดไม่ตก ฉันชอบที่นี่ เพราะฉะนั้น นายไม่ต้องกังวล
เมื่อของเขาเคลื่อนไหวโดยที่ฉันไม่ทันรู้ตัว ปัดผ่านหน้ามาของฉันเบาๆ มันรู้สึกจั๊กจี้แบบแปลกๆ ฉันหรี่ตาลงเล็กน้อย เอเดนยิ้มขำกับปฏิกิริยาของฉัน แล้วก็ดึงมือกลับฉันแกล้งกระแอมเสียงดังกว่าปกติ กลบเกลื่อนบรรยากาศที่กำลังจะเปลี่ยนไปอีกครั้ง
ก็จบไปแล้วนะทุกคนในตอนที่ 2 ของ Gentle Forest ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พัฒนากันแบบเป็นเพื่อน ที่ค่อยๆ สนิทกันไปเรื่อยๆ แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อ และความจริงที่ว่าทำไมเอเดนถึงต้องมาเกาหลี ซึ่งเขาไม่ได้บอกซอวอนออกไปตรงๆ ก็ไว้มาติดตามกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย